เอาไปกันที่ออมสุชานะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวของคนมันช่างจับผิดเหลือเกิน
อ่า
มันก็คิดกันได้เต็น
คือออมสุชาเนี่ยคนก็ออมสุชาเขาก็ไปเยี่ยมหลานไง ก็ลูกของไมค์พิรัตน์เนี่ยน้องแม็กซ์เวลเนี่ยแล้วก็อัพภาพเนี่ยผ่านอินสตาแกรมอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ไปโพสต์รูปเข้า แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในแง่ ลบเนี่ยว่าเอ่อดูไม่เหมาะสมออกตัวแรง
อืม
ผมถามหน่อยเถอะคนไปเยี่ยมหลานมันไม่เหมาะสมยังไง
ไม่
ไม่อย่างนี้ประเด็นคงไม่ได้อยู่ที่รูปนี้ประเด็นมันอยู่
เออเออ
เออ
ที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการปูกันเรื่องคู่จิ้นเต็นปูกันก่อนที่เขาจะมีลูกซะด้วยซ้ำ
โอ้
เสมือนก่อนที่จะมีข่าวเรื่องของแฟนเขาออกมาไงก็เหมือนกันจิ้นจิ้นกันอยู่อยู่ดีๆปุ๊บก็มีข่าวเรื่องลูกออกมาทุกอย่างก็สะดุดหมดเลยไงประเด็นก็คืออย่างที่บอกออมก็เลยโดนเรื่องนี้ไง
เออ ใช่
ใช่นะฮะอ่ะไปฟังเสียงออมหน่อยแหมโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องแหมไปเยี่ยมหลานแค่นี้เองเชิญครับ
เออ
ใน ไอ จี อะไรเงี้ยก็ก็มีคนว่าประมาณนึงเหมือนกันค่ะว่าแบบ เฮ้ยแรงเนาะทำไมทำไมไปไปถึงที่เลยแล้วก็ มันแรงตรงไหนอ่ะ ไม่เคยไม่เคยคาดหวัง feedback ตรงนี้ไว้ตั้งแต่แรกว่า ว่าเราจะโดนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยค่อนข้างจะแบบ เสียใจนิดหน่อยค่ะใจที่ มันเสี่ยงต่อการที่จะทำให้คน ไม่พอใจหรือว่ากระทบกับครอบครัวเขาเรารู้สึกว่าถ้าเราอยู่นิ่งๆมันอาจจะมันอาจจะดีกว่าค่ะ
นะ
แต่พี่เห็นด้วยนะจริงๆเอาตอนนี้ถ้าสมมุติว่ามันยังร้อนอยู่ก็ก็เงียบๆไปเถอะคือคือความปรารถนาดีคือไปได้เราไม่ไม่ผิดนะแต่ว่าก็บอกบอกในกลุ่มกันว่าเอออย่าเพิ่งถ่ายรูปแล้วก็อัพลงเลยเพราะส่วนใหญ่เวลาข่าวมันมามันก็มาจากการอัพไอจีนี่แหละพี่บอย
ใช่ อืม